สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการข่าวศิลปะบันเทิงนะคะ ชวนคุยขบคิดบันเทิงในมุมต่างค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอภิยาฉายจันทิพย์ค่ะ
ดิฉันกริษฐาดีมีค่ะ เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะ สมัยนี้เนี่ยเราอาจจะเห็นบ่อยๆ เรื่องของการนำเอาดนตรีนาฏศิลป์ไทยมาประยุกต์ให้ร่วมสมัยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่เห็นแบบนี้ก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันค่ะว่าจริง ๆ แล้วการทำแบบนี้เนี่ยคือการประยุกต์พัฒนาที่แท้จริงหรือไม่นะคะ ประเด็นนี้ค่ะถูกพูดถึงการในงานนาฏกรรมเยาวชนไทย สืบสานงานศิลป์แผ่นดินสยามนะคะ เขาก็นำเอาการแสดงนาฏกรรมเงาจากกลุ่มคิดบวก10แล้วก็การแสดงละครเพลงของน้องๆเยาวชน มาแสดงให้เห็นค่ะถึงความพอเหมาะพอดีของการประยุกต์นะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะบอกว่าหลายคนค่ะ ก่อนที่จะประยุกต์ได้นั้นก็ต้องมีรากฐานความดั้งเดิมของความเป็นไทยเนี่ยคือรู้ให้แน่นก่อนที่จะพัฒนานั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
นักแสดงหลักนะคะเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่รักดนตรีไทยกันอยู่แล้ว และก็เห็นปัญหาค่ะว่าคนรุ่นใหม่สนใจดนตรีไทยน้อยลงทุกที จึงอยากเรียกคืนความนิยมนะคะ โดยปรับวิธีการนำเสนอให้ทันสมัยค่ะ อย่างการนำเอาเครื่องดนตรีไทยมาเล่นเพลงดังของตะวันตก อย่างที่จะได้ชมต่อไปนะคะ จะมีเพลงแคนนอนด้วยค่ะ น้องพัฒมนเพชรภูทองค่ะ เล่นขิมมาตั้งแต่ 11 ขวบ เกือบ 10 ปีนะคะ ก็เล่นแต่เพลงไทยเดิมตามมาตรฐานของเครื่องตี นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ที่เปลี่ยนมาเล่นเพลงสากล นอกจากจะสร้างความแปลกใหม่ให้กับผู้ฟังนะคะ ตัวเองก็ได้สนุกไปกับรูปแบบใหม่นี้ด้วยเหมือนกันค่ะ ส่วนปาเจนพัฒนสิรินะคะ รับหลายหน้าที่ค่ะน้องผู้ชายคนนี้นะคะ นอกจากจะบรรเลงระนาดก็คิดบทการแสดงค่ะ แล้วก็แสดงเป็นพระเอกด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าได้แรงบันดาลใจค่ะมาจากตอนที่อัดคลิปตัวเองเล่นระนาดในเพลง Canon Rock ลง YouTube แล้วก็มีคนเข้ามาชมเป็นแสนๆเลยนะคะ
ค่ะ
ถึงว่าจะเห็นว่าผมเล่นเป็นเพลงสากล แต่เทคนิคทุกเทคนิคในการเล่นอ่ะเป็นเทคนิคของระนาดเอก ดั้งเดิมจริงๆ การรัวการ คับลูกคับดอก การพัฒนา มันจำเป็นจะต้องมีรากก็เหมือนต้นไม้พัฒนาคือต้น ถ้าเกิดเราไม่มีรากแล้วต้นยังไงมันก็ต้องล้มเอียงลงไป
เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่อะค่ะบางคนก็คิดว่าดนตรีไทยเป็นเรื่องที่น่าเบื่อดนตรีไทยเป็นเรื่องที่จำเจแล้วก็เคร่งครัดแต่ความจริงแล้วถ้าเราเอาดนตรีไทยมาปรับเปลี่ยนใหม่แล้วก็แต่ไม่ทำลายของเก่านะคะแค่ปรับเปลี่ยนแล้วก็ทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นพอคิดว่ามันจะเป็นโอกาสดีที่ให้น้องๆรุ่นหลังๆเนี่ยค่ะมาแล้วก็สนใจอยากจะเล่นดนตรีไทยมากขึ้นค่ะ
นำเอาตัวละครในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์นะคะ มาเป็นตัวแทนพระมหากษัตริย์ที่คอยปกป้องนครค่ะ เรื่องราวที่ไม่ต้องมีเสียงก็ถ่ายทอดผ่านรูปและเงานะคะ เป็นอีกชุดการแสดงในครั้งนี้ค่ะ ที่มีทีมนักแสดงกลุ่มคิดบวก10ต้องอาศัยพื้นฐานการแสดงโขนและก็หนังใหญ่นะคะ ผสมผสานกับความคิดสร้างสรรค์กลายเป็นนาฏกรรมเงาค่ะ ก็เน้นการนำเสนอเรื่องแบบไทยๆนะคะ แต่ท่วงท่าเนี่ยก็มีการปรับมาจากลีลาและก็เทคนิคการเต้นแบบตะวันตกด้วยเหมือนกัน ก็ทำให้การแสดงของกลุ่มคิดบวกสิบได้รับความนิยมทั้งในไทยและก็ต่างประเทศค่ะ แต่ว่าก็ชวนให้เกิดคำถามนะคะ ช่วยให้หาคำตอบร่วมกันในงานเสวนา นาฏกรรมเยาวชนไทยทำลายหรือสร้างสรรค์ลบล้างหรือพัฒนา ก็มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันค่ะ ว่าการปรับประยุกต์นั้นควรจะอยู่แบบไหนถึงจะเรียกว่าพอเหมาะพอควรแล้วก็ไม่ลืมรากความเป็นไทยค่ะ
ค่ะ
เราต้องรู้ก่อนว่าหัวใจสำคัญของเขาอยู่ที่ไหน แล้วเราถึงจะค่อยเอาหัวใจสำคัญเนี่ยมา วางในรูปแบบต่างๆได้ครับ อย่างตัวผมเองผมก็ดูว่าหัวใจของโขนหรือว่าหัวใจของการเล่าเรื่อง สิ่งที่ผมหยิบมาอย่างเช่นนาฏยกรรมเงาของผมก็คือหัวใจของหนังใหญ่ หนังใหญ่ก็คือการเล่าเรื่องผ่านเงา แล้วก็ผมก็นำศิลปะที่ผมถนัดเข้ามาใช้ ก็ยังคงเก็บหัวใจเอาไว้แต่แค่เล่าเรื่องใหม่เท่านั้นเองครับ แล้วก็จัดวาง ในที่ใหม่ครับผม
อย่างคิดบวกสิบเขาบอกว่าเขาเริ่มต้นจากรากเหง้าของเขา เขามีความรู้ความเข้าใจ เพราะเขาเรียนนาฏศิลป์มาตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นเขาทำบนฐานของความเข้าใจ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของการปรับประยุกต์การแสดงแบบศิลปะวัฒนธรรมไทยเนี่ยแหละค่ะให้ดูร่วมสมัยมากขึ้น ซึ่งหลายคนนะคะที่ฉันเห็นว่าผู้สูงอายุค่ะ บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็ดูแต่ละครโขนลิเกแบบดั้งเดิมนะคะ
ค่ะ อ่า
ครั้งนี้เป็นครั้งแรกของเขาเหมือนกัน ซึ่งเขาก็บอกว่าถูกใจไม่น้อยเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
คือเปิดใจรับเหมือนกันก็คือไม่ได้ยึดติดอยู่แต่สิ่งที่ดั้งเดิม
อ่า ค่ะ ก็ปรับทั้งรูปแบบการนำเสนอแล้วก็เข้ากับเสื้อผ้าหน้าผมทุกอย่างดูเข้ากันหมดแล้วก็ดูนำสมัยแต่ว่ายังคงมีรากมีกลิ่นอายแบบไทยๆอยู่ชัดเจนเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เข้ากับผู้ชมในยุคนี้ด้วย
ใช่ค่ะ